ทุกคนวันนี้นะคะ มาเดินออกกำลังกาย เดินเล่นชมวิว บัดนี้ก็เลยมาพ้อเพิ่นตึกสะดุ้งหาปลา เนี่ย อันนี้คือสวนสาธารณะ บึงทุ่งสร้างจังหวัดขอนแก่นจ้า บรรยากาศดีมาก ลมเย็นสบายพี่น้องเอ้ย เหมาะสำหรับการนั่งเล่นนอนเล่นเดินเล่น กิจกรรมยามเย็นๆของเรา แต่ว่ามื้อนี้สะอ่อนเพิ่นมาตึกสะดุ้งแม่พี่น้อง ตึกสะดุ้งกลางเมืองเลยก็ว่าได้ เนี่ย สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง ตึกสะดุ้งเพิ่นคือว่าสะดุ้ง คือว่าสะดุ้งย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 ง เป็นวิถีของการหาปลาอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน แต่คือปกติเราเคยเห็นแต่ตึกสะดุ้งหาปลาอยู่ตามทุ่งนาอะไรแบบนี้ วันนี้มาตึกกันอยู่กลางเมืองเลยค่ะทุกคน นี่แหละสวนสาธารณะ ลงมาดูกันมาดู ดู ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติมันก็สวยงาม สวยงามเสมอ เย็นสบาย นั่งกินลมชมวิวกันไป มีคนตึกสะดุ้งให้เบิ่ง ได้เห็นวิถีชีวิตอีกอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะทุกคน เย็นสบายมากเลยอะตอนนี้
Wow.